เอามาต่อกันที่เรื่องที่เราได้เกริ่นไปช่วงแรกนะครับก็เป็นเรื่องของหมายเรียกบิ๊กโจ๊กนะครับซึ่งวันนี้
ค่ะ
มีเรื่องเกี่ยวข้องหรือว่าเรื่องอัปเดตเกี่ยวกับหมายเรียกของบิ๊กโจ๊กนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์มีความเห็นของสองฝั่งนะครับคือทางฝั่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยืนยันนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพนักงานสอบสวนก็ทำตามพยานหลักฐานไม่ได้มีการกลั่นแกล้งและจะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงหากเป็นไปตามพยานหลักฐานนะครับก็จะมีการสั่งพักราชการเอาไว้ก่อนนะครับขณะที่ทางฝั่งบิ๊กโจ๊กเองวันนี้ก็ยืนยันถึงความบริสุทธิ์ของตัวเองนะครับและก็เตรียมที่จะให้ทีมทนายความแถลงข่าวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคดีความของตนเองและจะมีการสอบสวนเจ้าพนักงานปปช.ที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการตกแต่งบัญชีทรัพย์สินของทางบิ๊กโจ๊กด้วยหรือไม่นะครับโดยเรื่องนี้นะครับทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงกรณีที่ถูกออกหมายเรียกจากสน.ทุ่งสองห้องนะครับว่าทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยไม่ได้ทราบรายละเอียดแต่ก็ได้ ฟังจากข่าวนะแต่ว่าต้องรอให้ทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยกลับมาที่กรุงเทพก่อน ส่วนที่มีข่าวนะครับว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายให้พลตำรวจเอกไกรบุญสวดส่งจเรตำรวจแห่งชาติได้เป็นประธานสอบวินัยหลังถูกออกหมายเรียกในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงินและสมคบการฟอกเงินเรื่องนี้เนี่ยทางบิ๊กโจ๊กยังไม่ได้ทราบแต่ในเรื่องของคดีก็ได้มอบหมายทนายความไปให้ดำเนินการทั้งหมดแล้วทุกอย่างต้องว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรมแล้วเชื่อมั่นนะครับว่าตัวบิ๊กโจ๊กเองเนี่ยไม่ได้ทำผิดนะท่านบอกไว้แบบนี้และถึงแม้ว่านายกรัฐมนตรีได้ไฟเขียวให้ตรวจสอบเรื่องนี้นะครับทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็ย้ำนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยก็ว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรมถ้าผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกนะบิ๊กโจ๊กบอกว่าไม่มีอะไรหนักใจครับ
ผมมั่นใจในกระบวนการยุติธรรมนะครับนะแล้วผมก็เชื่อมั่นว่าผมไม่ได้ทำผิดนะเพราะฉะนั้นก็ต้องให้กระบวนการยุติธรรมเป็นผู้พิสูจน์นะครับ
เมื่อวันเหมือนนายกจะไฟเขียวว่าคดีของโจ๊กเนี่ยคือให้สอบสวนเต็มที่เลย
ก็ ทุกอย่างก็ ต้องว่าไปตามกระบวนการยุติธรรมนะครับผิดคือผิดถูกคือถูกนะครับนะครับก็ไม่มีอะไรที่หนักใจ
คือนักข่าวก็พยายามสอบถามเพิ่มเติมด้วยนะคะบอกว่าแล้วเรื่องที่มีการสอบสวนจนสาวไปถึงคณะกรรมการปปช.ที่อาจจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการตกแต่งบัญชีทรัพย์สินเนี่ยนะคะเรื่องนี้บิ๊กโจ๊กก็ตอบผู้สื่อข่าวบอกว่าการตรวจสอบเนี่ยทุกอย่างมันก็จะเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายแต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวสักพักความจริงจะปรากฏออกมาเองนะคะบิ๊กโจ๊กย้ำว่าบัญชีทรัพย์สินของตัวเองเนี่ยรายงานปปช.อยู่ตลอด
ครับ
ส่วนประเด็นเรื่องการตกแต่งบัญชีเดี๋ยวเรื่องนี้ทนายความจะเป็นผู้ชี้แจงนะคะนักข่าวก็ยังถามต่อพยายามถามต่อว่าเอ๊ะเราได้มีการโทรศัพท์หาผบ.ตร.พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลอย่างเป็นส่วนตัวไหมหลังจากที่มีหมายเรียกออกมาถามอยู่หลายครั้งนะนักข่าวพยายามถามแต่ว่าบิ๊กโจ๊กไม่ได้ตอบเรื่องนี้ค่ะ
ครับ
ส่วนนี้ให้ทนายตอบดีกว่านะ เดี๋ยวทำงานก่อนนะ
แต่ว่าตอนนี้คือสบายใจ ว่าโล่งใจไหมหรือว่าเราจะต้อง
เดี๋ยวให้ทนายตอบ
จะมีโอกาสได้คุยกับผบ.ตร.ไหมคะ
โอเค เดี๋ยวว่ากัน
พี่โจ๊กได้คุยกับผบ.ตร.ยังคะพี่ ได้คุยกับพี่ต่อยัง
ส่วนในฝั่งของทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลก็ได้มีการให้ข้อมูลหรือว่าเปิดเผยกรณีที่พนักงานสอบสวนสน.ทุ่งสองห้องได้นำหมายเรียกในคดีฟอกเงินเว็บพนันออนไลน์ไปติดไว้ที่หน้าบ้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะครับบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพนักงานสอบสวนก็ทำไปตามพยานหลักฐานที่ปรากฏแล้วยืนยันนะครับว่าแบบนี้ไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งใคร และเมื่อวานนี้นะครับเป็นการออกหมายเรียกครั้งที่ 1 ซึ่งทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็ต้องไปรายงานตัวในวันที่ 21 มีนาคมนี้ที่สน.เตาปูนและก็เป็นไปตามสิทธิ์ของผู้ที่ถูกกล่าวหานะครับว่าจะเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาตามนัดหมายหรือไม่แต่ถ้าเกิดมีการออกหมายเรียกคือหมายความว่าครั้งที่ 1 ไม่ได้ไปมีการออกหมายเรียกครั้งที่ 2 ครบ 2 ครั้งแล้วยังไม่ไปรับทราบข้อกล่าวหาขั้นตอนต่อไปนะพนักงานสอบสวนก็จะพิจารณาออกเป็นหมายจับแทนนะครับ
ค่ะส่วนประเด็นที่ทางบิ๊กโจ๊กเองก็ระบุว่าการออกหมายเรียกครั้งนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนื่องจากพนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจเพราะว่าสำนวนเนี่ยถูกส่งไปที่ปปช.แล้วเรื่องนี้นะคะทางผบ.ตร.ก็ยืนยันว่าคดีที่บิ๊กโจ๊กอ้างถึงเนี่ยมันเป็นคนละคดีกับที่ถูกออกหมายเรียกเมื่อวานนะคะออกหมายเรียกเมื่อวานเนี่ยเป็นคดีสน.เตาปูนนะคะก็เป็นเว็บพนันเว็บหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นคนละเรื่องกับอีกคดีหนึ่งแต่ว่าทางผบ.ตร.ก็ย้ำว่าก็เป็นสิทธิ์ของผู้ที่ถูกกล่าวหาที่จะชี้แจงจะปฏิเสธหรือว่าจะโต้แย้งได้ค่ะ
คือ ที่อันนี้เราเริ่มต้นมาจากที่เตาปูนนะมันแยกคดีกันอยู่ที่รายงานเบื้องต้นน่ะแต่รายละเอียดเนี่ยขอดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้คดีมันแยกกันอยู่ แต่ก็มีการโต้แย้งว่ามันเป็นคดีเดียวกันจะขอรวมอันนี้ มันจะต้องไปดูที่พนักงานสอบสวนอีกทีหนึ่ง แล้วก็ดูพยานหลักฐานอีกทีหนึ่งต้นเรื่องอีกทีหนึ่งครับแต่ตอนนี้มันแยกคดีกันอยู่แต่มีสิทธิ์ที่จะโต้แย้งได้นะครับเดี๋ยวขอให้ทีมกฎหมายกับทีมที่ทำคดีได้คุยกันก่อนแต่ตอนนี้แยกคดีกันอยู่
แปลว่าตอนนี้คณะสืบสวนสอบสวนเรายังสามารถทำคดีนี้ได้
ก็ยังทำได้ครับตามปวิอายังทำได้อยู่ครับ
ส่วนวันที่ 21 เนี่ยท่านรองสุรเชษฐ์จะต้องไปไหมฮะหรือว่าสามารถไม่ไปได้2 ครั้ง
มันเป็นสิทธิ์ของท่านรองสุรเชษฐ์อยู่แล้วว่าจะไปหรือไม่ไปนะครับ
แต่ถ้าไม่ไป2 ครั้งเนี่ยตามขั้นตอนก็ตำรวจจะต้องออกหมายจับใช่ไหมท่าน
ใช่ครับงั้นนี้เดี๋ยวพนักงานสอบสวนพี่ก็จะดูว่าเดี๋ยวกลับไปว่าพี่จะสั่ง ตั้งหัวหน้าพนักงานสอบสวนไหมหรือว่าจะส่งกลับไปให้นครบาล
<laughs> นอกจากนี้นะครับทางผบ.ตร.ยังได้อธิบายขั้นตอนหลังจากนี้นะครับบอกว่าทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็ต้องเข้ามารายงานตัวในฐานะผู้ต้องคดีอาญาจากนั้นทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วถ้าเกิดเป็นไปตามพยานหลักฐานนะครับก็จะมีการ เป็นคำสั่งพักราชการออกมา ส่วนในวันพรุ่งนี้ก็คือ 19 มีนาคมที่ทนายความของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จะมีการออกมาเปิดเผยเรื่องเส้นทางทางการเงินโดยจะมีการอ้างนะครับว่าเรียกว่าจะสะเทือนไปทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นส่วนตัวของผบ.ตร.ก็เชื่อนะครับว่าหากพยานหลักฐานเชื่อมโยงถึงบุคคลใดก็ต้องยอมรับความจริงด้วยครับ
คืออย่างนี้ถ้ามีเส้นทางการเงินหรือพยานหลักฐานก็ว่ากันไปใครผิดเส้นทางการเงินมันชัดเจนมันก็อธิบายได้อธิบายไม่ได้ก็ว่ากันตามพยานหลักฐานอยู่แล้วอันนี้มันปั้นแต่งไม่ได้หรอกครับพยานหลักฐานทุกอย่างมีที่มาที่ไปหมดทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์เส้นทางการเงินมันคือวิทยาศาสตร์สามารถพิสูจน์ได้จะถึงใคร คนนั้นก็ต้องรับสภาพถึงพี่พี่ก็ต้องรับสภาพถึงใครในสำนักงานแห่งชาติตำรวจคนไหนถ้ามีเส้นทางการเงินถึงก็ต้องรับสภาพถ้าคุณชี้แจงไม่ได้ถูกไหมมันเป็นกระบวนการอันนี้มันพิสูจน์ได้อยู่แล้วทางวิทยาศาสตร์ไม่ต้องห่วงเลยตัวนี้นะครับ
ยังอยู่ที่เรื่องของ